สวัสดีค่ะ ชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับราศีเนาะนะคะ เดี๋ยวเราให้ไพ่ช่วยทำนายกันเลยนะคะว่าจะโชคดีเรื่องอะไรบ้าง ราศีไหนเด่นเรื่องอะไรนะคะ วันนี้ก็คือจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ Green Wise Tarot นะคะ มาทำนายกันเนาะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตล้างไพ่ก่อนกันนะคะอ่ะก็ไม่เป็นอย่างที่ นะ อ่ะเดี๋ยวเรามา ฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันนะคะว่า โอเค อืม ไพ่หลุดมือขออภัยนะคะ อ่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าอ่าใบแรกคือ The Chariot นะคะ The Chariot นะ The World นะคะ Ace of Pentacles นะคะ อ่ะ นี่คืออย่างแรก อย่างต่อไป Ace of Cup นะคะ แล้วก็ The Lover The Lover นะคะ แล้วก็ Queen of Cup นะคะ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตนะ มันไพ่มัน ตั้งเบี้ยวนะคะ ต้องขออภัยด้วยเนาะ ไม่เคยตรงดีกว่า <laughs> อ่ะ โอเค คำทำนายนะคะ ก็จะมีอยู่ว่า คุณน่ะ จะได้รับโชคจากการเดินทางไกลนะคะ ย้ำว่าโชคจากการเดินทางไกลนะคะ มันมีการเดินทางนะคะ แล้วเดอะวงมันก็มันเป็นการเดินทางไกลนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเดินจากอีกหมู่บ้านเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งไม่ใช่ แต่อาจจะเป็นการข้ามเขตจังหวัดหรือว่าแบบต้องนั่งนั่งนั่งเขาเรียกอะไร มันใช้เวลาหลายชั่วโมงในการเดินทางอะค่ะ หรือคุณอาจจะไปต่างประเทศก็ได้นะคะ มันก็เป็นไปได้เหมือนกัน อันนี้ก็เรียกว่าการเดินทางไกลนะคะ คุณจะได้รับโชคจากการเดินทางไกลนะคะ และ พร้อมกับการเดินทางไกลในครั้งนี้ของคุณ จะทำให้คุณนะคะ เจอคนที่คุณชอบด้วยนะคะ เจอคนที่คุณปรารถนาอยากจะได้เจอนะคะ คนที่คุณฝันเอาไว้ว่าเป็น เขาเรียกอะไร master list สำหรับคุณน่ะ คนรักที่คุณอยากได้ หรือคนที่คุณตามหา คุณจะได้เจอเขานะคะ คุณจะได้เจอความรักจากการเดินทางไกลด้วย ได้โชค และยังเจอคนที่ชอบคนที่ใช่ด้วยนะคะ มีราศีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นขออนุญาตล้างไพ่ก่อนนะคะ เพราะว่านะ โอเค โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าสามราศีที่จะโชคดีจากการเดินทางไกล แถมได้เจอคนที่ชอบคนที่ใช่อีกต่างหากนะคะ มีราศีอะไรบ้างแต่ละน้ำเต็มเต็ม <laughs> ลุ้นจังเลยนะคะ ราศีแรกออกมาแล้วค่ะ ตั้มจัสติกคือราศี ตุลนะคะ ราศีตุลนะคะ ราศีที่สองคือ ชัมพลนนะคะ ราศีธนูนั่นเองนะคะ ราศีที่สามลุ้นกันค่ะว่าจะเป็นราศีไหนนะคะ ปังราศีสิงห์นั่นเองค่ะนะคะ และนี่ก็คือสามราศีที่จะโชคดีจากการเดินทางไกล แถมได้เจอคนที่ใช่คนที่ชอบด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบทำนายคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม รับฟังกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ที่น่ารักไว้ด้วยนะคะ ใครที่พร้อมจะรับคำทำนายนะคะ ให้กด พร้อมรับคำทำนายเนาะแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะยิ่งสำเร็จผลนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันมากๆ คลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย